ขอบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัพพัญญู บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดลบันดาลให้ทุกท่านรอดพ้นจากสถานการณ์ โรคโควิด -19 แพร่ระบาดณ ปัจจุบันเดี๋ยวนี้จงหายพลัน ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ กระผมนายทองได้จัดทำได้จัดสร้าง พระ สมเด็จแหวกม่านเนื้อผงเป็นกรณีพิเศษ สำหรับคณะศิษยานุศิษย์ที่ได้ มาทำการสักอักขระเลขยันต์ที่บ้าน โดยเพื่อหวังว่าให้เป็นพุทธานุสติ ธรรมานุสติและสังฆานุสติในการยึดเหนี่ยวเอา น้อมนำเอารูปพระพุทธพิมพ์นี้เป็น สติ เป็นกำลังใจ เป็น เครื่องเหนี่ยวนำ ไม่ให้เรานั้นได้ประพฤติผิด ในความ เลวความชั่ว ที่อาจจะก่อสร้างขึ้นอาจจะทำให้เกิดเป็นกุศลกรรมและทำให้ตกอบายภูมิ ทั้งที่มีชีวิตอยู่หรือ เมื่อล่วงลับดับขันไปแล้วก็ดี พระพุทธพิมพ์นี้ผสมไปด้วยมวลสารที่สำคัญ มากมายหลากหลายชนิด จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์อาทิเช่น ผงพุทธคุณ วัดพระญาติการาม ที่ได้สืบทอดมาจากผงทำพระ จากท่านอาจารย์เบือกวัดพระญาติ และ ผงพุทธคุณของหลวงพ่อจงพุทธสโรวัดหน้าต่างนอกอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งได้สืบต่อมาจากท่านอาจารย์เทพเข็มทองแห่งวัดสว่างภพลูกศิษย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อแสวง พระผงกลุวัดเงินคลองเตย พระผง ของ พ่อท่านมุยจันทสุวรรณโนวัดป่าระกำเหนือ หรือผงน้ำนมควายพรหมจรรย์ซึ่งได้จาก หลวงลุงพระครูวิชาธรรมโชติหรือหลวงลุงปุ้มธรรมโชโต ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดชุมพลนิกยาราม ผงว่านพันชนิด ผงว่านกระบือชนเสือ ผงแป้งเจิมพระเดชพระคุณหลวงปู่เฉลิมเขมทัศสี เกศา พระเดชพระคุณหลวงปู่เฉลิมเขมทัศสี เป็นต้น หลังจากที่ทำพระพุทธพิมพ์ชุดนี้เสร็จแล้ว คาดว่าจะได้ไป ขอความเมตตาจากท่านอาจารย์เทพเข็มทองให้ พาไป บอกกล่าว ไว้ตั้งหน้ารูปพระเดชพระคุณ หลวงปู่กวยชุตินทโรที่วัด โคสิตารามหรือว่าบ้านแคเพื่อเป็นการขอบารมีจากรูปหล่อ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่กวย ให้มา ปกปักรักษาขอบารมีท่านมาคุ้มครองป้องกันให้คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ที่จะได้นำพระพุทธพิมพ์นี้ไป ใช้ที่ตัวนั้นให้มีพุทธคุณ เทียบเท่ากับพระที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ตั้งใจทำให้ลูกศิษย์ นอกจากนี้จะได้นำไปให้ครูบาอาจารย์ ท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสก อันมีท่านอาจารย์เบื้อกวัดพระญาติก็ดี พระเดชพระคุณหลวงลุงปุ่มพระครูวิชาธรรมโชติก็ดีหลวงนาเสวก ปัญญาทีโป สำนักสงฆ์ วัชรธาตุอุทยานธรรมอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเป็นต้น